พาชมเบื้องต้นกันหน่อยครับสำหรับคันนี้เตรียมส่งมอบลูกค้าจากออนไลน์นะครับเกรดรุ่น Smart สีขาว Super White นะครับแต่งชุดแต่งตัว Drive S นะครับรอบคัน สำหรับในส่วนของตัวชุดแต่งเนี่ยมีการรับประกันให้พร้อมนะครับแล้วก็มีการแจ้งคุ้มครองประกันภัยให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาเริ่มอยู่ที่ 594,000 บาทนะครับเป็นเกรดรุ่นที่ขายดีนะครับสำหรับตัว ATIV นะฮะก็ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ การรับประกันของตัวนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ 5 ปีนะครับสูงสุด 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลเลยนะครับ ส่วนชุดสเกิร์ตเนี่ยก็มีการดูแลให้จากทางศูนย์โตโยต้าของเราเลยนะฮะด้านหลังก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้ มีโลโก้ Drive S ตรงกลางนะครับสปอยเลอร์จะเป็นแบบทรงเตี้ยนะฮะเป็นสีดำเงา piano black ก็รีวิวกันกลางแดดครับได้เห็นความสวยงามของตัวรถกันนะฮะก็เตรียมทำความสะอาดก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคันนี้